กี่เรื่องคะที่ช่องสามมีกี่เรื่อง
ก็มีเรื่องเนี้ยค่ะมีเรื่องเนี้ยค่ะที่ปิดกล้องไปเมื่อต้นปีใช่
เพลง อ๋อ
จ้ะ เพลงพยัคฆ์
อ่า
อืม
ถ่ายทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ถ่ายทำตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ค่ะ เออปิดกุมภาใช
อื่ ม โปรเจกต์ก็คือแบบโปรเจกต์ จบโปรเจกต์นี้มีโปรเจกต์ใหม่มาหรือยังคะพี่นกกับช่องสาม
จริงๆก็มี plan การนำเสนอเข้ามานะคะก็ได้คุยปรึกษากับทีมผู้ใหญ่อยู่เหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่พวกเราทราบกันดีว่าอ๋อมันก็มีการปรับบ้างเปลี่ยนบ้างเพื่อเซตตัวมันอยู่ในช่วงการปรับเปลี่ยนอะไรใดๆเนี่ยมันก็งานอาจจะแบบยังไม่ sync กันโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็อย่างที่น้องๆทราบดีว่าพี่ก็ขยับไปทำกับโมโนด้วยค่ะ
ที่คิดไว้ที่มีในมือค่ะที่จะเสนอกับช่องสามมีกี่เรื่องคะพี่นก
จริงๆแล้วก็ หลายเรื่องนะคะหลายเรื่องทีนี้มันต้องดูว่าบางเรื่องความเข้มข้นกับสิ่งที่ถ้าเกิดว่าอนุมัติไป
อ่า
ในปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยรูปแบบของงานน่ะจะเป็นยังไงคือเราต้องคิดไปเผื่อเวลาข้างหน้านิดหนึ่งด้วยแต่ว่าก็ยังเป็นโหมดงานของพี่นกอยู่อะค่ะเป็นค่อนข้างที่จะเป็น
ค่ะ
ดราม่าชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ใช่สำหรับเพลงพยัคฆ์เนี่ยแต่ก็เพลงพยัคฆ์ก็ไม่ใช่ว่าแนวคั่นนะคะ
อืม ครอบครัว อืม
เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีที่เราทำอะไรเยอะมากในโหมดเดิมเนี่ยบางทีโจทย์มันจะซ้ำ
อ่า
แล้วก็พอเรามีโจทย์ที่อยู่ในใจนานแล้วเกี่ยวกับเรื่อง feel เพลงลูกทุ่งหรือว่าแบบซอฟต์พาวเวอร์ไทยอ่ะ
มวยไทย
มันเป็นอะไรที่อยากทำ
อืม
อยากทำมานานแล้วแล้วก็ได้เสนอเรื่องนี้ ขอโอกาสกับทางช่องว่าขออยากเปลี่ยนแนวบ้างนิดนึงเพื่
ค่ะ
อเติม feel เติมอะไรให้กับตัวเองให้มันเป็นสีสันอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพอเปลี่ยนแนวอะค่ะพี่นกเป็นยังไงบ้างเราต้องปรับอะไร
อืม
ไหมคะหรือว่าก็โอเค
จริงๆแล้วก็ถามว่าต้องปรับอะไรไหมก็เหมือนปรับจังหวะการเล่าแต่เล่ายังไงให้มันสนุกที่สุดด้วยอย่างเราก็จะไปแบบ
อยู่ในเลือดอยู่แล้ว
เรื่องนี้จะเป็นมีความเป็นเพลงมานำด้วยใช่ไหมคะเราก็เข้าไปคลุกหรือว่าดูใน
ค่ะ
feel ของวงดนตรีลูกทุ่งกับ feel ของคนที่สายอาชีพนี้เขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งก็ได้เปลี่ยนโหมดอะไรบางอย่างของตัวเองเหมือนเติมรสชาติบางอย่างมาให้ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะซึ่งพี่นกว่า มันก็มุมมองก็กว้างขึ้นเออแล้วมันเป็นเสน่ห์แบบที่อยากทำมานานแล้วอยากทำมานานแล้วแล้วก็เห็นคนอื่นเขาทำน่ารักดีเราก็แบบเอ๊ะถ้าเราทำจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม เพราะนี่เป็นแนวเป็นเรื่องแรกที่พี่นกฉีกออกจากรูปแบบเดิมของตัวเอง
ใช่ไหม <chuckles> ก็ จริงๆแล้วมันชอบอะแต่ว่ามันไม่ได้ยังไม่เคย present และนำเสนอออกไปแล้วโดยโจทย์ที่ทางช่องให้ก็มักจะเป็นแนวที่พี่ เข้ามือดราม่าหรือว่าใช่ๆที่เป็นพี่เป็นชัดเจนลายเซ็นพี่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งที่พี่อยากไปดูเจอโจทย์นี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบนะไม่ชอบชอบ
ค่ะถนัดอยู่แล้ว ติด แสดงว่าก็ติดใจแนวนี้เหมือนกันมีโอกาสว่าอนาคตจะทำเรื่องแบบแนวนี้อีก
ชอบชอบชอบ
อืม
มันก็ถ้ามี story ที่น่าสนใจที่จะมาจับเอาเพลงลูกทุ่งทำอีก พี่ชอบนะ
ค่ะ
พี่มีความรู้สึกว่าเพลงของศิลปินแห่งชาติอ่ะ
อ๋อ
ของอาชายเมืองสิงห์หรือว่าเพลงดีๆของเราอ่ะไม่หายไปมันถูกกลับมาให้เด็กๆหรือว่าคนอีกรุ่นหนึ่งเขาได้ฟังเหมือนเพลงที่น้องๆเห็นตอนที่เปิดบนเวทีเมื่อกี้คือเพลงของอาชายเมืองสิงห์ชื่อ มาลัยมาลัยน้ำใจซึ่งพอมันมา arrange ใหม่แล้วบวกกับ เรียกว่าอะไรอะฟิวชั่นอะฟิวชั่นนิดนึงอะมันก็ได้ความคึกคักแล้วพี่อยากให้คนแบบเนี่ยมันมาจังหวะพอดีเลยคือหลังเทศกาลปีใหม่นิดนึงหรือช่วงที่คนจะเหนื่อยๆหรืออะไรหรือเปล่าซึ่งแบบ เขาได้มาฟังเพลงแล้วคึกคัก แล้วมันไม่รู้ว่าเรารู้สึกแบบนั้นแบบเวลาได้ฟังปั๊บเราก็ยังอยากจะ
เต้น
เต้นอะไรใดๆเนาะมันก็อยู่ ในความเป็นคนไทย
พอเป็นแนวใหม่ของเราค่ะลุ้นกับเรตติ้งลุ้นกับ feedback ไหมคะพี่นก
เออจริงๆแล้วถามว่า ไม่ต้องใช้คำว่าพี่ไม่ลุ้นนะพี่ไม่ลุ้นเพราะพี่มีความรู้สึกว่าพี่ทำแบบ กับเรื่องเนี้ยได้ทำแบบที่เต็ม max ของตัวเองแล้วอะแล้วคิดว่าการที่ทำเต็ม max ในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงเรื่องของการเล่าเรื่องหรือว่าเรื่องของฝาแฝดตรงนี้พี่ว่า คนดูต้องได้ความสนุกได้บรรยากาศได้ความสบายใจแล้วได้อรรถรสของสิ่งที่เราตั้งใจเสิร์ฟไป
แล้ว
คิดว่าคนดูน่าจะชอบ
ครั้งเนี้ยคือเป็นการ confirm เนาะว่าแบบว่าพี่นกสามารถคือการไปทำงานให้กับโมโน
ค่ะ
ช่องสามเขาก็ ไม่มีปัญหาอะไรเขา
พี่เดินเข้ามาคุยกับผู้ใหญ่พี่เดินเข้ามาซึ่งจริงๆแล้วในความผูกพันของพี่กับช่องสามเนี่ยที่เนี่ยตัดสายสะดือเราเกิดเลยนะ
ค่ะ
ซึ่งพี่ก็ยัง พี่ว่าความสัมพันธ์ความเคารพความใดๆของพี่กับช่องสามเหมือนเดิมแล้วก็เมื่อเรา มีการปรับรูปแบบงานเราก็เดินเข้ามาแจ้งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ให้คำแนะนำที่ดีไปซึ่งพี่ว่ามันเป็นปกติของการทำงานนะคะมันต้องมีการ ปรับเขย่าบ้างซึ่ง ผู้ใหญ่ก็ยังบอกว่าเราไม่ได้ขาดกันไปไหนนะเราก็ยัง
ค่ะ
กลับมาทำงานเหมือนกันเหมือนเดิมกันปกติซึ่ง พี่ว่าพี่แบบ ตรงไปตรงมาแล้วก็เรียบง่ายแล้วก็คุยกันแล้วแบบผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเสมอมาแล้วทางฝั่งพี่ทางฝั่งโมโนก็ให้เกียรติแล้วก็คือเราคุยกันเรื่องงานอะเนาะเราใช้คำว่าเราเอาผลงานที่ดีๆไปเสนอแล้วก็ทางมันอาจจะยังไม่ลงล็อกกับทางช่อง3
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็แต่ละคนก็มีสไตล์ของตัวเอง ซึ่งเราทุกฝ่ายเข้าใจกันดีอะจ้ะ
ก็เรียกว่าเรื่อง
พี่นกมองว่า
นี้ยังไม่ได้เป็นการทิ้งทวนเรื่องสุดท้ายจากช่อง
โอ้ยไม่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 เป็นการพี่ว่าเป็นการปรับรูปแบบการทำงานให้มัน ไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว
อ่า
ไม่อะไรอย่างเงี้ยมันมีการถ่ายเทมันมีการ เขย่าอ่ะใช้คำว่านะคะงานมันไม่ควรอยู่นิ่งมันควรปรับกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ
รูปแบบมันจะถูกปรับเปลี่ยนอะไรตอนนี้เรากำลังพี่ว่าทุกฝ่ายกำลังสู้
อืม
กันเต็มที่แล้วก็ด้วยความเข้าใจกันด้วย
เพื่อให้ละครกลับมา
ใช
ไหมพี่น่กมองอย่างนั้นไหมคะ
อันเนี้ย
สู้เพื่อให้ละครกลับมาแบบอ่ะ
อันเนี้ย
เฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่ง
เฟื่องฟูอีกครั้งนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถามว่าสู้เพื่องานที่พวกเรารัก
อืม
สู้เพื่อครอบครัวของทุกคนที่อยู่ในธุรกิจบันเทิงอุตสาหกรรมบันเทิงแล้วจริงๆอ่ะสิ่งหนึ่งที่พี่คิดตลอดคือ คนไทยไม่ได้ไม่มีคุณภาพหรือด้อยไปกว่าต่างชาติ พี่เชื่อแต่ว่าที่ผ่านมามันถูกตีกรอบ
อืม
มันถูกตีกรอบมันถูกแบบอันนี้เล่าได้อันนี้เล่าไม่ได้อันนี้แตะได้อันนั้นแตะไม่ได้ซึ่ง บางทีอ่ะความเป็นสากลเขาเล่าได้เยอะกว่าเรา
อืม
ซึ่งพี่ว่านะแล้วก็ทุนเขาสูงกว่าเราเขาได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเยอะกว่าเราเรายกตัวอย่างเลยว่าเกาหลีเนี่ยภาครัฐส่งคนไปเรียน เลยเพื่อเอาบันเทิงกลับมานำอุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรมออกไปเป็นหน้าเป็นตาของประเทศซึ่งเราก็เห็นแล้วว่า K-pop เขานำ
อืม
กับซีรีส์เขานำหนังเขานำนั่นคือเป็นการลงทุนของภาครัฐซึ่งจริงๆอ่ะพี่ขออนุญาตพูดเลยนะว่า
ค่ะ
บ้านเราอ่ะไม่เคยได้รับการลงทุนจากภาครัฐ
อืม
เรื่องไหนดังก็ไปเกาะก็เห็นเกาะเขาอ่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าคุณหันมาดูแลอุตสาหกรรมบันเทิงให้เต็มที่ ข้าวไทยอาหารไทย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นรูปแบบของคนไทยที่เราจะไปนำให้ชาวต่างชาติเขามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยมันมหาศาล
ค่ะ
แต่คุณ โอ้เห็นงบที่ออกมาแล้วก็อยากร้องไห้อ่ะ
ก็คือพี่นกมองว่าบ้านเราอะให้ละครสำเร็จก่อนผู้ใหญ่ถึงจะ
อืม ถูกค่ะถูกบุพเพสันนิวาสเห็นไหม
พุ่งเข้ามาแต่ไม่ร่วม อ่า แต่ไม่เริ่มต้นไม่เริ่มต้นไปกับเรา
โอ้โห ไม่ร่วมรบไม่ร่วมชูป้ายไม่ร่วมสนับสนุนสินค้าไทยไม่ร่วมสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยไปกับเรา หนังตอนสัปเหร่อดังก็ยังไงล่ะ
อืม
เออ
อืม
อืม
ซึ่งอยากให้เกิดการทางผู้จัดเองมีการคุยกันไหมคะว่าเราอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใน
เราพูดเรื่องนี้กันมานานมากแล้วค่ะ
เรื่องนี้ ค่ะ
พี่ว่า vision เนาะ vision ของผู้ใหญ่ ถ้า คิดได้ไวกว่านี้10-20 ปีอะ แรงไปไหมอะ
พูดความในใจค่ะเผื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง
พูดความในใจแต่พูดสิ่งที่จริงอะพี่คิดว่าพี่พูดสิ่งที่จริงเพราะมันเป็นสิ่งที่พี่คิดอยู่ในใจมาตลอดเลยว่า เรา เด็กบ้านเราอะที่เก่งๆอะ ไปทำงานเมืองนอกหมดเลยอะ กับอุตสาหกรรมไหนๆก็แล้วแต่นะคะแม้กระทั่งอุตสาหกรรมบันเทิงอะ ก็ไปทำงานเมืองนอกหมดเลยแต่เกาหลีเขาส่งไปเรียนแล้วเอากลับมาทำงานที่เกาหลีแล้วส่งออกไปขายสินค้า แดจังกึมเงี้ยเรากินอาหารเกาหลีเป็นเพราะอะไร เพราะว่าเราดูจากสื่อโซเชียลเนี่ยแหละ
อืม
เอ้ยไม่ใช่สื่อจากทีวีเนี่ยแหละ
หรือละคร
สื่อบันเทิงเนี่ยแหละ แล้วดูทุกวันเนี้ย ลิซ่า
อืม
เราก็ไปเกาะน้องต้อยต้อยต้อย ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าต้องขอบคุณลิซ่านะคะ
อืม
พี่นิสัยไม่ดีไหมพูดอย่างเงี้ย <laughs> แต่พี่ขอพูดความในใจว่า
ค่ะ
พี่เสียดายแล้วพี่ก็ยังพยายามสู้เพื่อหลายๆครอบครัวที่พี่ดูแลและอยู่ในอุตสาหกรรมบันเทิงด้วยกันพี่ก็ฝากน้องๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะพี่ว่าอยากให้เป็นกระบอกเสียงว่าอย่ามองว่าวงการบันเทิง
ค่ะ
คือจริงๆถ้าคุณเข้าใจการวิ่งไปของสื่อที่มันอยู่ที่ปลายนิ้วอะ
ค่ะ
เราแบบเราเห็นได้ชัดมากล่าสุดคือจากที่ลิซ่านี่ออกไปต้องไม่รู้กี่ร้อยล้านวิวที่แบบเฮ้ยเมืองไทย ตรงนี้อะไรใดๆ
ค่ะ
พี่ว่าถ้า จะคิดเละช้าเกินไปก็ไม่สายนะคะก็ไม่สายถ้า
อืม
กลับมาช่วยกันสนับสนุนสินค้าไทยอาหารไทยแหล่งท่องเที่ยวไทยผ้าไทย มันจะได้เงินไหลเข้าประเทศ
ค่ะ
อุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรมจะได้ยังคงอยู่
เติบโตไปเติบโต
เติบโตไปด้วยการบูรณาการ
ค่ะ
อายจังเลยอะมาพูดอะแต่มันเป็นความในใจ
ไม่ ไม่ใช่อะไม่ต้องอาย
ถ้าแบบว่า ฝากน้องๆสื่อ
ค่ะ
พี่ว่าไม่งั้นเราจะ เสียดาย
ค่ะ
เสียดายอีกหลายอาชีพกับสินค้าของเราที่ควรจะ นำเงินเข้าประเทศได้
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะพี่นกขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะคะ